หมูทอดไม้ละบาทจ้าหมูทอดไม้ละบาทจ้าข้าวเหนียวฟรีจ้า หมูทอดไม้ละบาทจ้าข้าวเหนียวฟรีจ้า หมูทอดไม้ละบาทจ้าข้าวเหนียวฟรีจ้า
เออ ป้าครับผม เอา5 ไม้ครับ
ห้าไม้เลยจ้าได้จ้าห้าไม้ก็5 บาทนะจ้าข้าวเหนียวในกระติบอะหยิบเอาเลยข้าวเหนียวฟรีจ้ะ อ่ะ
โอ้ยหมูทอดไม้ละบาทเองเหรอครับป้าทำไมป้าขายถูกจังเลยอะครับ
ป้าไม่ได้ขายเอากำไร ป้าก็อยากจะช่วยคนลำบากก็แค่นั้นเอง
จ่ายตังค์ครับป้า
หยอดในกระป๋องนั่นเลยจ้า
โอ้ป้า ป้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยเหรอครับ นอกจากจะขายหมูทอดราคาถูกแล้วเนี่ยป้ายังเอาเงินไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกอะใจดีจังเลย
ตอนนี้คนไทยกำลังลำบากอะไรช่วยได้ก็ช่วยจะมากจะน้อยก็ดีกว่านั่งอยู่เฉยอะ จ้ะ
ผมมีแค่3 บาทงั้นผมเอา3 ไม้นะครับป้า
ได้
ได้อิ่มท้องแถม ยังได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอีก ขอบคุณนะครับป้าที่เป็นสะพานบุญให้พวกเราคนยากไร้สองคนได้ช่วยเหลือคนอื่น
จ้า อันนี้จ้ะ หยอดนั่นเลย
ขอบใจนะจ๊ะ โอ้ย
พี่ เยป้านั่นมันขายอะไรอ่ะ ทำไมมันถึงขายดีแบบนี้อ่ะ ดูดิ คนลุมร้านมันเต็มเลยอ่ะ
เออ นั่นดิ ร้านเราอ่ะขายข้าวแกงมาตั้งนานแล้ว คนเข้านิดเดียวเอง นี่นั่นมันขายอะไรทำไมคนเยอะจังอ่ะ
นั่นแหละดิพี่ ฉันว่านะ เราไปแอบดูกันไหมว่าเยป้านั่นน่ะ มันขายอะไร คนถึงได้เยอะขนาดนั้น
อุ้ยแอบดูเลยเหรอ
เออ
ไปดิไป
โอ้
ไป
เออไป
รีบไปลูก
หมูทอดไม้ละบาทจ้าหมูทอดไม้ละบาทข้าวเหนียวฟรีจ้า
หมูทอดไม้ละบาท นี่มันอะไรกันป้าทำไมขายถูกอย่างเงี้ย
ป้าขายไม่ได้กำไรนะจ๊ะ ทุนยังไม่ได้เลย ป้าอยากจะช่วยคนยากไร้อะแล้วก็เอาเงินไปช่วยคนน้ำท่วมด้วยจ้ะ
แหมป้า ทำตัวเป็นคนดีมีน้ำใจ เศรษฐกิจแบบเนี้ยยังจะทำตัวเป็นคนดีช่วยเหลือคนอื่นอีกเหรอ
ถ้าป้าไม่ช่วย พวกเองจะช่วยหรือไงล่ะ พวกเองช่วย ป้าก็จะได้เลิกทำ
เว้ยว้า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 ยบ้าเหรอป้าทำไมฉันต้องทำตามป้าบอกด้วยเนี่ยฮะ
ใช่พวกฉันเนี่ยไม่ใช่เทวดานางฟ้านะจ๊ะเศรษฐกิจแบบนี้น้ำท่วมแบบนี้ตัวใครตัวมันจะดีกว่า
ใช่
พวกเองไม่ช่วย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าทำเอง
ไม่รู้แหละ ยังไงนะป้าก็ต้องเปลี่ยนราคาตะโกนขายปลาไม้ละบาทเนี่ย ห้ามขายไม้ละ1 บาทต้องขายไม้ละ10 บาทเท่านั้นเข้าใจไหม
โอ้ยไม่ได้หรอก มันแพงไป คนยากไร้เนี่ยเขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
ไม่รู้แหละ ป้าห้ามขายไม้ละ1 บาทเข้าใจปะเพราะว่าคนได้ยินว่าป้าขายไม้ละบาทเนี่ยเขาก็แวะมาซื้อร้านป้าหมดแทนที่จะไปร้านฉันป้าแย่งลูกค้าฉันเหรอฮะ
โอ้ยมันก็สิทธิ์ของลูกค้าเขา เขามีกำลังซื้อที่ไหน เขาก็ไปซื้อที่นั่น แล้วทำไมข้าต้องเปลี่ยน สิทธิ์ของข้าข้าขายอยู่ข้างบ้านข้า ข้าไม่เปลี่ยน
ป้า พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม บอกให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนดิวะ
ข้าไม่เปลี่ยนเว้ย
อีป้า จะเอาแบบนี้ใช่ไหมฮะฉันพูดดีๆด้วยแล้วนะ
เนี่ยเหรอพูดดีข้าอยู่ของข้า พวกเองนั่นแหละ เข้ามาหาเรื่องข้า นี่แหละนะ ที่เขาเรียกว่าคนจะทำฟาร์มดี แต่ก็มีมารผจญ
อีป้า
เดี๋ยวหยุด
อะไรเล่าพี่
ใจเย็น
โอ้ย
เชื่อพี่
ใจเย็นอะไรอีกเล่า ไม่เห็นเหรออีป้ามันพูดอะไรฮะ
เชื่อพี่พี่มีแผน
ไปกันเลย ไม่ไปอะโดนแน่
ไปสิ ไป
ไว้ก่อน
นี่
อุ้ยพี่ จะดึงฉันกลับมาร้านทำไมเนี่ย
เสียงดังโวยวายกันทำไมอ่ะ พี่อ่ะมีวิธีที่ดีกว่านั้น
วิธีอะไรอ่ะพี่
<laughs> นี่คิดดูนะ
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
โอ้โธ่เอ้ย
อะไรอ่ะ ฮะ ขโมยปี๊บใส่เงินช่วยคนน้ำท่วมเนี่ยนะพี่อุ้ย
เผาสิ จะแหกปากทำไมอ่ะเดี๋ยวเขาได้ยินหมดหรอก
เอ้าก็ฉันตกใจนี่พี่ขโมยเลยนะถ้าเกิดว่าโดนตำรวจจับได้อะจะทำยังไง
ก็อย่าให้มันโดนจับสิ มันต้องใช้หัวหน่อย คิดดูนะ ถ้าเราขโมยปี๊บใส่เงินน้ำท่วมยายป้านั่นมาได้เราก็จะได้เล่นงานยายป้านั่น แถมเราก็จะได้เงินมาฟรีๆอย่างเงี้ย มีแต่ได้กับได้สบาย
เหรอ แล้วพี่ทำไงอ่ะ มีวิธีแล้วเหรอ
เออ <laughs> ทำไงเนาะ
อะไร
คิดออกแล้ว
<laughs> คิดออกแล้ว
คิดออกแล้ว
อ๋อโอเค แน่ใจนะว่าคิดออกอ่ะ
แน่ใจสิรับรองเจ็บป้านั้นน่ะสำลักน้ำตายแน่ๆ <laughs> ตีอีกแล้ว
ทำไมมันสองคนมองมาแต่ทางนี้วะ ท่าทางมองแปลกๆสงสัยจะมีเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย มีอะไรเหรอจ๊ะ
ป้า เอาหมูทอดไม้หนึ่งจ้ะ
เอา เมื่อเช้ายังพูดไม่ดีอยู่เลย มาบ่ายเข้ามาพูดดีด้วยมันมีอะไรแปลกๆไหมเนี่ย
ป้า คนเราก็เปลี่ยนกันได้ป้าฉันก็อยากจะช่วยป้าอุดหนุนน่ะ ช่วยคนน้ำท่วมด้วยไง
เออพอดีที่ทอดไว้นะมันหมด เดี๋ยวป้าทอดใหม่ให้นะรอแป๊บหนึ่ง
จ้ะ
อ่ะบาทหนึ่งจ้ะ
อ้าวป้า ปี๊บมันหายไปไหนอะ
ก็อยู่ตรงนั้นอ้าว ปี๊บหายไปไหนวะเนี่ย เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลย พอเองมาปี๊บเงินมันก็หายไป นี่เองเป็นคนเอาไปใช่ไหม
ป้า อย่ามากล่าวหากันสิฉันอุตส่าห์จะมาช่วยอุดหนุนทำบุญกับโดนใส่ร้ายซะอย่างนั้นแหละถ้าป้าไม่มีหลักฐานอย่ามากล่าวหานะ ฉันว่านะป้าเป็นคนเอาไปเองหรือเปล่าฮะ
ข้าจะทำแบบนั้นทำไม ถ้าข้าทำแบบนั้นน่ะข้าจะมาขายหมูทอดเหรอไม้ละบาทน่ะ
ทำแบบนั้นทำไมก็สร้างภาพไงป้าแหมทำเป็นมาขายหมูทอดไม้ละบาทแล้วก็เอาปี๊บมาตั้งว่าช่วยบริจาคน้ำท่วมที่แท้ก็สร้างภาพคนมาเห็นเขาก็นึกว่าป้าเป็นคนดีมันก็แค่กลยุทธ์การขายนั่นแหละว่าแหมป้าเนี่ยฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่จริงข้าไม่ได้คิดแบบนั้นสักหน่อย
แม่สะใจยายป้านั่นจริงๆเลยเว้ย อุ้ยแต่ว่าปิ๊บเนี่ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าต้องมีเงินเยอะแน่ๆเลยไหนขอพี่ดูหน่อยสิว่ามีเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ย นี่มันน้ำมันนี่หว่า
นั่นไง ขโมยปี๊บจริงๆด้วย <laughs>
โอ้ยไอพี่มดจะเสียงดังทำไมวะโดนจับได้เลยเนี่ย
โหแอนนั่นแหละเกี่ยวถังแล้วทำไมพี่เนี่ยนี่มันถังน้ำมันเกี่ยวขึ้นมาทำไม
ฮะ
ลงก่อนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยทำไมมันติดอย่างนี้วะเนี่ย
สมน้ำหน้าเจอกาวติดทนเข้าไปเป็นยังไงล่ะ <laughs>
ฮะ กาวนี่หมายความว่าไงป้า
นั่นดิหมายความว่าไงฮะอีป้า
ข้าไม่ไว้ใจพวกเองตั้งแต่แรกแล้วปี๊บน้ำมันทากาวอ่ะฝีมือข้าเองละโว้ยปี๊บเงินอ่ะ มันอยู่ตรงนี้
โอ้โห
<laughs>
อีป้าอุ้ย เฮ้ย
เอาออกไหมน่ะ
มือก็ไม่ออกแล้วกูจะลงไงวะเนี่ย
<laughs> ท่าทางสองคนนั้น จะไม่ใช่คนดีอ่ะ ถ้าพวกเองทำอะไรไม่ดีอ่ะ จะได้เจอดีกับฉันแน่
อีป้า
เป็นไงล่ะถึงข้าจะแก่แต่ข้าก็ไม่โง่นะโว้ยถ้าข้าไม่แน่จริงอ่ะข้าไม่อยู่มาจนถึงป่านนี้หรอก
เยอะเย้ยด้วย แอน ช่วยพี่ลงไปก่อนเร็วเดี๋ยวคนอื่นไม่เห็นเข้า
โอ๊ยจะช่วยยังไงหรอพี่
โอ้ยมือก็ติด ปีนลงก็ไม่ได้ โดดก็ได้วะ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ย หลังหักแล้วมั้งเนี่ย
สมน้ำหน้าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ไหวไหมเนี่ยเอาลุกขึ้นเร็วโอ๊ยหนัก
ป้า
เกิดอะไรขึ้นครับป้า
ก็ไอ้ผัวเมียสองคนนี่นะสิมันคิดจะมาขโมยปี๊บเงินที่ข้าจะเอาไปบริจาคน้ำท่วม แต่ดีนะที่ข้าน่ะไหวตัวทันก่อน
เลวจริงๆเลยอ่ะไอ้พวกมารสังคม แบบนี้ต้องจับส่งตำรวจได้เขตเลย ครับ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเอามือสกปรกแกออกไปนะเว้ยออกไปไป
ถึงพวกมันสกปรกแบบเนี้ยแต่จิตใจมันสะอาดกับแกร้อยเท่าจับไปเลยจับไอ้สองคนผัวเมียไปส่งตำรวจเลยเดี๋ยวข้าจะให้หมูทอดคนละ10 ไม้
โอ๊ย
เอาไปเลย
ไปเว้ยไป
ไปทั้งปีมาแหละไปเลย
เฮ้ย หยุดนะเว้ย ก่อนจะพาตำรวจอะ เอามือกูออกจากปี๊บก่อนได้ไหม
ไปเลยไปทั้งปี๊บมาแหละ
โอ้ย
ยกให้
โอ๊ยไปไปไม่ไปเว้ย
ไปเลย สมน้ำหน้า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันคนโดนไฟดูดนี่หว่าทำไงดีวะถ้าเขาไปช่วยนี่ต้องโดนไฟดูดตายด้วยแน่เลยอะ
คุณช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย นี่มันเงินนี่หว่า สบายแล้วเว้ยตั้มไม่ต้องซื้อหวยก็รวยได้เว้ย ขอบใจมากนะสำหรับเงินน่ะงั้นเธอช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกันนะฉันไปก่อนละ
พอได้เงินปุ๊บก็เลิกช่วยเลยนะ ช่วยด้วย
แม่คะ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไรอะคะ
ตายแล้ว ระวังนะลูกเขาโดนไฟดูดอะ
แม่คะแล้วเขาจะตายไหมคะ
ถ้าแม่ไม่ช่วยเขาอะเขาอาจจะตายก็ได้นะลูกมานี่
แม่คะระวัง
คุณเป็นไงบ้างคะ คุณคะ คุณ
แม่คะดูเงินนี่สิคะ
เฮ้ย หนูไปมาจากไหนอะลูก
มันตกอยู่บนพื้นนี่ค่ะ
อ๋อ ต้องเป็นของผู้หญิงคนนี้แน่ๆเลยอะ คุณคะ คุณ
แม่จะคืนให้เขาเหรอคะ
ใช่สิลูก เงินของเขาไม่ใช่เงินของเรา
แต่หนูหิวอ่ะหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
โอ๊ย โอ๊ย
คุณคะ
เออนี่คุณเป็นคนช่วยฉันไว้เหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ คุณไม่เป็นไรก็ดีแล้วค่ะ นี่เงินของคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
คุณปลอดภัยแล้วถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
แม่คะซื้อข้าวให้หนูกินหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวแม่สัมภาษณ์งานเสร็จก่อนนะลูก ตอนนี้รีบไปกันเถอะ
ก็ได้ค่ะ
ขอโทษนะคะ ห้องสัมภาษณ์งานอยู่ตรงไหนอะคะ
อ๋อนี่คุณมาสัมภาษณ์งานเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋องั้นคุณรีบไปเลยนะครับเขาสัมภาษณ์กันชั้น20อะครับลิฟต์มันเสียนะฮะคุณต้องเดินบันไดขึ้นไปนะรีบไปเลย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ทอฝัน เดี๋ยวทอฝันนั่งรอแม่อยู่ตรงนี้นะลูก ไม่ต้องตามแม่ไป เดี๋ยวแม่กลับมา
ค่ะ
นางโง่แกไม่มีทางได้งานหรอก
คุณน้าหัวเราะอะไรอะคะ
อ๋อเปล่า ไม่มีอะไรหรอก
มีคนรอสัมภาษณ์คนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับมีผมคนเดียวครับ
อ๋องั้นเชิญค่ะ
ครับ
เขาสัมภาษณ์กันตรงนี้นี่แสดงว่าแม่เราโดนผู้ชายคนนั้นหลอกเหรอทำยังไงดีเนี่ย
เชิญ
สวัสดีครับ
อืม คุณต้องการทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ย คุณช่วยตอบคำถามฉันหน่อยสิ ว่าคุณเนี่ยมีความซื่อสัตย์มากแค่ไหน
โอ้โห ความซื่อสัตย์ผมนะครับเกินร้อยเลยครับแล้วผมเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการทำงานด้วยนะครับ
เรื่องประสบการณ์การทำงานของคุณเนี่ย ฉันเห็นในใบสมัครแล้วแหละ แต่ฉันว่าเรื่องความซื่อสัตย์ของคุณเนี่ย คุณไม่ผ่าน
อะไรนะครับ เฮ้ย คุณ
คุณช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
เธอช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกันนะฉันไปก่อนละ
ใช่ ฉันคือคนที่คุณเนี่ยขโมยเงินไป แล้วฉันก็คือคนที่คุณเนี่ยปล่อยให้ไฟดูดตายไง คนที่มาสัมภาษณ์งานเนี่ยต้องเดินผ่านเส้นทางนี้แน่ๆงั้นดีเลย เล่นละครทดสอบคุณธรรมกันซะหน่อยนะ คงได้เวลาทยอยกันมาแล้วล่ะ ต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลย ช่วยด้วยช่วยด้วย
คือแต่ตอนนั้นผมออกไปตามคนมาช่วยแล้วนะครับแล้ว
เอ๊ะ นี่มันหนูคนนั้นนี่
ตายแล้ว ระวังนะลูกเขาโดนไฟดูดอ่ะ
แล้วเขาจะตายไหมคะ ขอโทษนะคะนี่ใช่ห้องสัมภาษณ์งานหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะทำไมเหรอจ๊ะ
คุณน้าหลอกให้แม่หนูวิ่งขึ้นไปชั้น20ทำไม
อะไรนะ
ก็แม่หนูเขามาสัมภาษณ์งานแต่ก็โดนคุณน้าคนนี้หลอกให้วิ่งขึ้นไปชั้น20ค่ะทำไมคุณน้าถึงเป็นคนแบบนี้อ่ะทำไมคุณน้าต้องหลอกแม่หนูด้วย
จริงอย่างที่เด็กคนนี้พูดไหม
ไม่จริงเลยนะครับผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับนี่นางเด็กนี่มันโกหกครับ
หนูไม่ได้โกหก
เข้ามา
เฮ้ยทอฝันหนูมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะลูก
แม่คะแม่โดนเขาหลอกค่ะห้องสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้
แม่รู้แล้วมีพนักงานเขาบอกแม่แม่ถึงได้รีบกลับมานี่ไง
มีอะไรจะพูดอีกไหมคุณตั้ม
คือ
คุณไม่ผ่านการสัมภาษณ์งาน แล้วคุณก็โดนคดีลักทรัพย์ด้วย หน้าบริษัทของฉันเนี่ยมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีภาพที่คุณเนี่ยขโมยเงินของฉันด้วย เข้ามา
ตำรวจมาแล้วค่ะท่าน ส่วนคุณตำรวจรออยู่ข้างล่าง เชิญค่ะ
แตงไปดูความเรียบร้อยหน่อยปะ ฉันจับคนร้ายส่งตำรวจให้แล้วนะ แล้วฉันเนี่ยก็จะรับแม่เธอเข้าทำงานที่นี่ด้วย
จริงเหรอคะ เย้
แล้วฉันไม่ต้องสัมภาษณ์งานเหรอคะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ คุณน่ะผ่านการสัมภาษณ์ตั้งแต่คุณช่วยฉันจากไฟดูด แล้วก็เอาเงินคืนฉันแล้วล่ะค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ทำงานที่นี่แล้ว อ๋อแล้วฉันเนี่ยอยากเลี้ยงข้าวคุณสองคนแม่ลูกอะค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับงานนะคะ ฉันอยากตอบแทนความดีของคุณสองคนแม่ลูกอะค่ะ คนทำดีก็ต้องได้ดีตอบแทนแบบนี้แหละค่ะ
ขอบคุณนะคะ